Phạt thân quá nà xít đó đây mà sẽ sáng Đày, ừ. này, oh. đó Đây Đây nằm đi bò Thân ngoài bật Hàm mắt nhám đây mà chỉ để sư phô bật nhắn mà để xài nạm đấy Thì nhắn này ừ. xài, tổng can nạm đấy Rồi ừ. Hoa khăn xin nhủm này kẹt Hoa Hoa nghe nó Hãy cho kênh Ghiền Để không bỏ สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเดอ้พอพ่อเม่พี่น้องสบายดีกันเบอร์สุขูสุคลเมื่อนี้ก็ว่าพ,อพ,อพอ่อกับส่อง Youtube น้องตุไซปันสุกอีกแล้วพี่น้องเลยโดยพี่นอ้องหลังจากที่ว่าน้องตุไสเนาะมาได้ลงคลิปสองสามมือพี่น้องเลยหลังจากที่ว่าผ,ผูกแคนเนาะน้ะนองตุไซเห็ุแขนในเมแล้วกะ พอไดมาถ่ายคลิปสองมือสามมือพี่น้องเลยเมื่อวานนี่ก็ไปเห็ดบุญเนาะไปเห็ดบุญไปขอพรอ,อยู่วัดพี่น้องเลยวัดมหาโชคพี่น้องเลยนะกะัเอาบุญมาผ่าเอฟซีนำพี่น้องวานนี่กับไปลงคลิปเมื่อวานนี่กับนอตแต่กะลงหู่ให้ FC เอฟซีเบิ่งอยู่พี่น้องเลยนะพี่น้องะก็คือว่าเมื่อนี้น้นองตุไซกะบในเดินทางมาทางพิษแหละพี่น้องเลยบ้านพูนซิมเนาะ อ่ามาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาผู้เดียวเนาะเพราะว่าทางอ่าไอ้ตุสิทธิ์เพิ่นก็คาเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคาเวียกอ่าแล้วก็ไอ้ตุคัมเพิ่นก็เป็นไข่พี่น้องเอ้ยเป็นไข่ลายมือเลยแต่ก็เมื่อวานนี้เพิ่นไปกวดเนาะน้องตุไซก็โทรถามเพิ่นอยู่ว่าทางน้องตุไซก็บคาเวียกเิ็นเยี่ยมเพิ่นก็บ่ได้ไปพี่น้องเนาะก็โทรถามเพิ่นอยู่แหละแต่ว่าเพิ่นก็ว่า ถามเพื่อนว,ว่านี่เพื่อนกะว่าเป็นไข่เป็นไข่เลือดออกพี่น้องเอ้ยไข่ยุ่งะะอะไรเนาะสิว่ากะนะก็เลยว่าได้ทางไอต้ตัซีดเพื่อนกะคาเวียเพื่อนก็เลยว่าให้น้องตุวไส้นี่มาเบิ่งเรียกเบิ่งงานทางอ่าเฮือนเอ็มีเพื่อนท่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบุมีคนมาเนาะน้องตุวไส้ก็เขียวจักมาพี่น้องเอ้ยเพื่อน,นี้เนาะขี่มาผู้เดียวมอหน่ง่งพี่น้องเอเ้ยรถกัดยืมรถเมย์มาเพราะว่าเพื่อนแกนยังบ่ทัน ได้ไปไปเปิดห้างน,นะพี่น้องคันคันเพิินไปเปิดห้างกะผมมีรถจีปานนี้เนาะพารหลดคันเดียวอยู่ในเฮื่อนกับพี่น้องเลยเดินปะพี่น้องเวลายยายห้างพี่น้องใส่เ้าไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนํำกันเลยเนะาะบ่ได้ถ่ายคลิปลายมือว่ากวกบียะขอดพี่น้องเลย <c oughs> มันเป็นน้ำห่อนแห้งเนี่พี่น้องเนาะปะเดี๋ยวไปเบิ่งนผกทางงานสร้างเพื่อนกับเริ่มเห็ดแบบเพื่อนนะอ่ะเอยมีเพื่อนนะนเนาะ ก่อนไปก็ฝากนี่เลยฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็บอกข่าวโฆษณาให้น้องตุไซในเน็ตพี่น้องเปิดเสียงอย่ามีกำลังใจที่ไม่ใหม่พี่น้องเลยเอาไล์พี่น้องไะไปเบิร์กกันเลยเลยพี่น้องเยเนาะมาเที่ยวบ่อยบาดเดรรีอันนี้ฮะหมวกกบฤทธิ์มาอีกพี่น้องเลยน้องตุใส่กับหัวหมวกกับจูหลุดไอตุศิษฐ์ปุ้เนาะ ใส่กันดอกนี่บ่เนาะพี่น้องเลย <laughs> ใส่กันดอกนี่บ่ไปจันเป็นลม <laughs> เอา้าเป็นยังดอนะอง่อนเราไปลองเนาะคนเอาฮะแหละเด็ดกะมาคนเดียวกะอยากนา้ำเงาเงยๆนี่พี่น้องเลยเนาะะมีคน,น,นบ่านะ้ำพี่น้องเลยอ่ามากับอ่าทีมงานง่ายๆเพิ่นเนาะ้ทุิตท,ทุคำทุดิบกะ พอได้มีคนว่าวนำนี <se> ่มีมาเพื่อเดียวมันกะเงาเงาเงยๆเนาะรวมมีคนเดาะมีคนหัวนำน้องเอ้ยอาโอพอเอ้ยมีเพิ่นพังรักขวพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะเป็นดินของตูุเด่นตัวนี้เนาะติดกับของอาสามีเอ้ยมีเพิ่นเนาะเลยปเนี่ยรักขวกันยัง กองครูครูเข่งอย่า่น้องเลยมันใชเพื่นยังพังมาแล้ววววเนาะอืมสร้างมันก็เร well. um, ิ่มปอเลยอ๋อนี่สบายดีเด้อสบายดีอ่าโท เนี่ยมันคืออยู่อ่ะ <c oughs> สบายดีสบายดีเด้อสลยพาพากันถิ่นแต่เศร้าครบูบ่อหนิมาแต่ดึกดึกมาแต่ดึกดึกมาแต่บนท้องแก่งผม <c oughs> <c oughs> หมดหนึ่งหาวหันทได้หมดเลยได้หม,ด,หหมดสวรรค์เหตุเพื่อนทีมงานสวรรค์เหตุเพืเ่อนห,ห, <c oughs> หาวเน <c oughs> าะใครอยู่คนบดีหมูกอขึน้น โอคือตัวคนดีตัวมือก้อนขึ้นแบบไวเคือมันฮ้อนมันสิบล๊อตอะไวบ่สฮะโอ้บ่ไวตดอกน้ำพันหนาวซื้อโอ้มาผู้เดียวว้ามันแม่นมาผู้เดียวแน่ทางง่ายๆเพิ่นนันถิ่มเลยฮ้อนาวนะหยอกเนาะเพิ่นขาเวียดทางง่ายเพิ่นขาเวียดทางตัวซีดกับขาเวียดไปส่งสการ เลยแบบเพื่อนหามาเบิ่งงานตัวถ่าเพื่อนเลยมาผู้เดียวทงหาอยู่เพื่อนนี่ฆ้าเด้เลยอย่าง <c oughs> ามากจะเด้ก <c oughs> ทางผู้หาจากนอ้ก็อล่างนี้มคือ้เศร้านี่เดดมันตัวเนี่ยต้องงอนเพาเขาอ้วมหากมาเห็ดมือนี่นี่บอนี่เออกากมาขี้เช้านี่ได้นี่ได็ดมาจากคนมือนี่ มีได้สีเ่เนี่ยสีคส่คนโอ้ลักแปดยังมันแล้วไปฝุ่นสีเราแบ่งกันไปฝุ่นทามทีมงานแปดแปดคนบ่คนมาที่สี่เอ้านัดมือนี้เดี๋ยวก็มาแล้วเนะ <c oughs> าะ <c oughs> อ,อ,อย่าปิดนัดอ๋อเราจะเป็นกันยังประมาณสองมือสามมือก็นแล้วจะหุ่นกระเห็ดเทือนนี่บอกเก็บ เพื่อนแล้วน้งคิดบอกคิดบานองซ้ำมืออะไรอดอกเดี๋ยวจะพุ่มมาผี่เบิร์ดกระต่ายเดี๋ยวว่ายย่ดอกมาเบิร์ดคออะไกันก็เนาะก็ขึ้นจักก้อนนี่สามสามก้อนก็สามก้อนเทคานอ๋อแล้วก็ดินเข่าแบบนี้เนาะเออเทคานเลยอะจะซังดินมาบาดนะ เออตะป้าย uh, ินข้าวกินนําแล้วบ่ซั่นนี่เนาะโอ้ยหยังไดกินอยู่ตอนเช้าอืมกินแต่เช้าแต่ตอนเที่ยงนี่ยังตอนเที่ยงยังไดตอนเที่ยงไดอืมเบิดปูนนี่กข้าวนักก่อนเดี๋ยวเบิดปูนก่อนแต่เช้ามานี่ก็ได้ํานี้เนาะอือนี่นาสมปูนเพิ่นเ็หลายนกบ่เบิด หิวเขาบอไ้กินเขาไดเด้เนี่ยเถียงเลยนี่เ็ะสิบโมงสิเอ็ดโมงอี่าเครื่งว่าหนาชีตเออหิวเขาเลยวหิวข่ากับผักกินข้าวก้อนหน่อยเป็นลมได้แดดซ้ำนี่ปูนสองสามขุก้อนเบดนี่ก็ผักฟอนกินเขาเลยแดงวากันไหมแดงเห็ดเปนค่ำเลยเนาะ ห่อนซ้ำคันเห็ดต้นเทียงนี่ก็ว่าทุกห่อนงอได้นี่พาเกามาอยู่ห้องรถหนึ่กังโอ้โหแล้าตั้งสายให้เหรอเพราะมันมันกังไปด้วยเนาะขึ้นนี่นะพอได้โ้นห่มเนาะามาก่าพาถึงวันอาทิตย์เด้อะซื้อได้มาใส่สั่งเด้อได้ได้น้ำนี่บ่แอกโอ หน่อยบัดทามันหนักย่มเลยมันก็สิได้ซื้อหัวบัดบูบันยังมันได้ใช่น้ำด้ที่พื้นที่ยังเนี่ยใส่ต้องการน้ำด้วยโดยหัวคันสิโนมนี่ก็ดไหวหัวแห้งไงเนาะโบ้โบ้มาพี่เห็นเพราอืมเพราะว่าเอาดินเขาเลยเขาก็ได้เอาน้ำใช้น้ำโดยโดยเดี๋ยวสิบอกเพิ่นให้เนาะมีแต่มีแต่ได้บ่อตอนนี้บ่บ้ได้อยากได้ยังเพิ่มบ่ อ๋อเด้อเด้อครบเลยดิผูวแป้นเพิ่วกระมาเผื่อเลยอืมชิ้นงาเผาเฮ้ยจ้อชิ้นงาเผาได้ได้ชิ้นงาเผาก็เดี๋ยวที่เบเพิ่นให้ทั้งแถวเพิ่นใจดีมั้งแถเพิ่นนั่นเลี้ยงเนาะงาเผาไม่เี่ยกัเท่ากินสี่แต่ยังถึงงาเผาอยู่เลยบอกเขาอานี้บอกให้กินชิ้นงาเผาเดียกินเชื้อด้อ กินเสือต้งสำบายเอเืด้อเคียอยู่กเสือแต่ไรเสือหัวขาดครับบ่ขัวขาดตัวนักขึ้นนนั่นเพื่อนบ่แล้วนะตัวน่ะทีนึงแล้วผชมปากได้างนกนเจังหน่อยกอดเพื่อนผดเบี้ยวได้จังหน่อยกอดกระเที่ยงวะแมนโอ้ยเจ้าคนคนเดมงคนละคนเลิกเบียวพนผชมปากสร้างคน พอันมีแหงบ่พพอนรับฝุดแก่มึงไงพอนนี้นี่เอาเงินเนาะเอาเสือมาครบรบนนี้แหงเงาเด้อมันสิบอะไรเห็ดกลางคืนเลยบอสอะเห็ดกลางคืนคือจะเอาบ่บ่เอาไดรเนี่ยพอดานเห็ดกลางคืนพอมบอกลางคืนเจ้าน้อเขาเอาไปฝากว่าแล้วำเต็มเดี๋ยวเสศษหมดแล้วว่ะเอาไปฝากเด้อว่ะ มาคืนกับบารับบนอนเนาะอืมก็ึ้นกับพักกันมาเฮตียงนี่ยะโมเมนได้หนิก่สองก้อนนี่เนาะตัวนี้นี่แล้วแล้วแมนบอกแล้วแอ๋อยังตดถาถาจะมัดีมาเล็กีแบบเที่งคเอาแบบเที่ยันอเามวันอาชีพคนแมนบอแบโมเมนมาดวน โมเมนต์ไหสิได้ถูกแล้วนี่โมแมนเนี่ยมากปวดเวียดตัวนึงช้างเห็ดพิษแล้ววันอ่านงานหมอมาเลยช้างเห็ดพิษแล้วมีชาการโมมาเนี่ยอ่อนไล้แต่ว่าเกี่ยวกอนนมัเบิดปูนกับเขาห่มแมนหมูแรงทำไม มือเร่งได้ตัวนี้ตัวนั้นโอ้มือเร่งได้๋องห่อมืออื่นแล้วตัวนั้นมือกอตัวนี้สังดินมาบาทกะว่าจักมือกว่าเห็ดแล้วนี่สองมือสามมือกอกอหนึ่งเดิมเด้งตัวนั้นอื่นตัวนั้นมืออื่นตัวนี้สามมือแล้วอยงสามมือหนักจะแล้วกอมแล้วแต่เทค่ยงนได้บาท๋อเทค่ยงนในถ่าเทบาดเดียวบอก เด้อก็ม so mm ัดนําไหลเนาะอ๋อสมมุติเฮาก่อไว้แล้วเฮาก็มัดเล็กตัวนี้เนาะสมมุติว่าชุดห้องนี้เฮาก็มัดเล็กเท่โดยอืเท่เฮาก็ไปมัดตันั้นชุดห้องนั้นเฮาก็เทแล้วก็มัดตันั้นอือเป็นเทไปนําเด้อโยๆเพราะว่าถ้าถ้าเทบัดเดียวแบบเฮามันก็บ่หลายเนี่ยมันบ่พอเนาะอือือเทนําบางนําบาดให้ดูไปเด้อเด้อนี่ไปแล้ว

หมวกดขบวมีธรรมดานะชั่นี้นะธรรมดาบ่เข้าเขาเหรอถกันอีกยอดหนึเข้านี่แล้วสีบไวจังหน่อยนี่สีลมตึ่มลูนี่นี่คือกันนะโยสีบได้พาไปห้องหมอบ่จังหวันจังหวัดเป็นล้มผัดสีเย็นเล่นหนิสิเจ้านี่เราไม่ยาดีครับไปโปมช่างใส่ค่าเดียวลุกเล่ยนหนอเละอยันแตนบริแล้วยันแตมันล้มเลย มันสีห่อนเยอะคำนี้ธรรม,มดาเลยคำธรรม,ม,มดาเนาะเยอะอ <laughs> ยกระบธรรม,มดาน๊าะกันบบธรรม,มดาก็น,น, <laughs> นิ้บดเลยอ่ะเนี้ยบดปูนนี่ก็ฝ้าขาห่มดอกมันห่อนใส่สงการามเนาะอีกหาหกเหม่นี่สงการามนี่กันเดือนมันเด้อแม่เดือนชีต่อเดือนหาแนวมันเนะีะยเด้อ หอนอยู่แล้ว้าวดอกกนบเยเขาหมสักทัทิ้งข้าตัวนี้เลยวะสู่แดดสู่พลเนาะัทิ้ง้าตัวนี้ไม่ยิห่มเลย้าปื้ปืฟัง้าปิดแล้วตายแล้วิ้ยังกเอานโบยูดอกดุนนัังไับงไ ที Ö, ่เนกบถก็เ <inh Connie> ิ่นเนาะิวเิ่นสิทากันแดดใรหมื่นกัดคือเก่าเนาะใ่ชันมันกับโบยู่ดอกเนาะเนาะอะไรก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างสวันหิเทีอนนน่เลยอบเดเดนเม่งันเดเดนผมจะกูอยู่น่อยเลย อยู่กันบมแดดตเท่งหรอไว้เลยคอยคอยซีกินได้ข้าวห่มก่อนเด้อบันนี้เด้อขอข้าวห่มก่อนครับไปหาทางแม่เกับโมยูเนาะเป็นมีคนก่อนเดี๋ยวพาพี่น้องเราไปนิดนึงเนาะสีทนได้ตัวนี้เป็นกอกะแล้วแล้วพี่น้ังเอ้สามข้อเนาะเป็นกอขึ้นแต่กรมันเล็กเดียขาดพี่น้ังเอ้ แง่อันนี้ผสมอีกแล้วบ่โอ,อ,ปปอ้ก็ <c oughs> อเอาไปผสมอีกเลยอ่า <c oughs> อนีนางไงเนาะโทษบาฮอดลีนี่โอ้น้องตุไซไปนั่งเบิ่งกพันธ์เหตุทีน้อยหนึ่งแล้วจะเกืิดเป็นวินอย่งงอคคอางเอ้ยลุกขุมตัดเดียวคนมิงเนาะทางนี้มีพันเห็ดอย่างเด้อสบายดีเด้อสบายดี โอ๊คกี่ดือสบายดีสบายดีน a r ไหรสบายดีก่อนเอาสบายดีสบายดเดี๋ยวกัน3คนบ่มอ่ะนี่เห็ดน้างกินนล้วนะอ้ามเจอกินมงม่วงโอ้วอ้อติดองให้นั่งก่อนห้อนลีเรียนี่ห้อโทรหน้าปูรียาวะ แมนเอ้ยนางยี่นางยี่เอ็มแม็กาาามาผู้เดียวมือเนี่ยตุสิดเพิ่นคาเวียเพิเ่นคามาส่งสก,การ์เลยว่าเพิ่นให้มาเบิ่งเวียกถาก็เลยเว่ามาแดดสด,ดเห็นแล้วเบลล่าลักขัวนั่งามาแรกเล่นมาพ่อนาคขัวยังบาพ่อปะ เห็ดหัวเห็ดสวนผูกพักแตย่งเเบื่องหน่งยางแอ้วมเล่แล้วลงเข่ามือ้าเลโดยย่งมืท่านมาพอยมีฮะโดยอพื้นไพ่พื้นล่งหายวบ่อเนี่ยงเนี่ยฮะก็ลงเลยสามมืออ๋อเือดีสนอโดยโอสิได้พอหลมกัดมีอยู anyway. ่บ <ę> ่อบ so, ่มี <go> นอนกลางคืนบ่ฮ้อนบ่ซะฮ้อนเนี่ยซำอาบน้ามือแล่เหือกันหอยโมีลมต้นตะลันนี่แหละลูกนี่แหละแต่ว่าภายนี่เพิ่นละลงหายแล้วเนาะพันละลหายแล้วอือไม่ดูมเดี่ยอือไม่โยมขึ้นบัดแสงแหนะัดมันโมลมค้ำลมกับซีเนี้ยถ้บโมลมอือแต่ว่าตอนเว็นเดี๋ยวนี้เย็นอยู่เนาะแต่ว่ากลางคืนนี่บ่เย็นบ่เย็นอ้ ที่กลางขึ้นมันให้ชีเย็นแล้วมันบแดดเนะ<ม>าะนอนสํำอาบน้ำผุ้เหือกเถอกัได้อาบแว่นลูกอาบน้ำทะรลเถือะโหยักเดี๋ยวช้องถืออผุ้เล้จงแจงหอืแอือี่ชมัองอันีน่ให้ลูกกะโดยอีต้นฮะ,ะมีนำ้ำเอมีเพื่อนบริมาบอ,อบบสบอสคนสบาย พี <łość> ่น้องไปเลาะเบิ่งคนเห็ดทั่วนี่เนาะป้าแนมเบิ่งฮักกรฮักกระเนได้นี่กะเห็ดเตโดินแล้วบ่หัวนี่กอดชวนนี่กินก่อนเนื้อซ้ำหมื่นเลยนะเพราะว่าพอเพิ่งย่างมาถึงเงินหนังสื้อเลยนังสือให้ลูกยังไม่ได้ปลูกยังเนาะไม่ได้ปลูกยังว่าชิ้นไข่กับฮัก็ซื้อมาว่านี่ เพราะชิงคายนี่ปลูกยามนี่บ่ก็ปลูกยามใดก็ได้ปลูกยามนี่ก็ได้เฮาฮดเอาก็ได้อยู่ยามใจลอยกับพ้นตกติดเลยโอ้เฮากับฮดมือเสาร์มือแรกอะไรเลยฮดกับมันก็ติดเอาผูเฮากับฮดเอาสามพ้นตกเลยด้ยผ่านกินข้าวกินน้ำเลยว่ายามก็หลักกินเลยค่ะพอเป็นมาอืก โปรเป็นมายังไปบ่ได้ไปซื้อบ่ได้บ่มีรถผมมีของกินป่ะสัสผมีของกินเอ้ยอ่าโทนี่จะเจียวปลาแดกนี่ร้านกินบ่ได้ลูกกินบ่ได้เออเพิ่นมาแต่เศร้าๆหัวทันสารมาแต่เศร้าอ่าแต่ต้ำงมีใหญ่ในเด็เบิ่งเอาน้ำเพิ่นน้ำหาแล้วเนาะทางเมย์กับพ่อกะ เพื่อนห็ดงามอยู่บอกคำวิทย์สวงามกับเปตตีเอางามอยู่เบิ้งขึ้นก็งามเบิ้งกระซังมาแต่หึงแหลี่ยนาะโดยอย่างน่ะเบิงงามกับเปบอกเพิ่นไปตตีเพิ่นเบิ้งกระซังเฮ็ดมาเท่าได้บอลเลยเพิ่อนแกเป็นกรซังแต่หึงแล้วเท่ายไดปีแหลี่ยวงามอยู่เบิ้งซีมือกันว่าท่านเชี่ยวขาดมีแดดมาเบิ่งกะมาเบิ่งทุกมืออยู่แต่กะหายชุดเจ้าแหละมาเบิ่งเบิ่งน้ำ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิร์เงื่อซื้อมาเบิรงงานก็สิได้กลับแล้วบัดนี้สร็จไปเวียกทางอื่นต่อสบายดีเด้อสบายดีสบายดีทำให้สบายดีเพิ่นสบายดีแม็กอืกินแต่ขนมมาน่ะกินขนมขนมมาแต่บัดอ่ะไหวแม่เดี๋ยวปะเดี๋ยวพาพี่น้องไปาะเบิ่งนักขั้วในหนึ่ง นองเอ้ที่โเ,เป็นเห็ดหัวไบปลูกผักหลูหย่านัวนะองหอ พี่น้องเอ้ยเนาะไปสบ,บายๆหนี้เด้อสำหรับคลิปนี้กันห่อแห้งเลยพี่น้องเ้ยน,น,น้องดูใจกันทีไรพอโตโจบคลิปนะเพื่นงงเนาะผ่เบ,บาไวแห้งอย่้างไรห่อเนาะอ่าสิเป็นลมแหละนี่บินหัวอยู่นี่กับพี่น้องเลยนะอย่างเดสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเวืพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ทำนี่เด้ออย่างเด้อแล้วก็เบิ่งแล้วก็บ,บ,กบ,บขา่าวโฆษณาเนาะ านางสร้างคนกะยังก่ออยู่พี่น้องเองเพี่นว่าหนาจะประมาณสามมื้อหนาจะเลีเ้ยงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับกอ่ออ่าไปเอินกอ่ออย่างพี่น้องกอ่อแอวบอ่ก่อแอวนี่แหลนะเนาะดูใส่ก็ว่าเป็นพี่น้องเอง๋ <c oughs> ให้เป็นนางว่าวน้ำก้อนบอ่โอ้ยเดี๋ยวจะหน่อยเชียนทูเจ้าสิได้แบกคอยง <c oughs> ด่า เดินยอกยังไงไวล้ละสิออกไปเวียกก่อน <g ül> โดย <c oughs> โอเคพี่น,อน้องเด้ออ่าคันเดินไปก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางไอ้หักเนาะอยู่ทางต่างประเทศที่เป็น,นเพื่อนแข็งขางมาโดยตลอดลยังไงอ่ออายเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางตลอดปลอดภัยบุญอาศา์เทวดาคุ้มครอง อายให้พวกน้องมาทันนีเขอให้กับคืนไปหาอายเป็นรอยเท่าพันเท้าถูกขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุมคนที่เข้ามาสมทบน้องตุไซเนาะขอบคุณพี่น้อง,ใน,อนนองในที่น้องตุไว่าผิดพลาดในการใดก็ต้องกราบขอโทษขออให้าาลายพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี่ก็แสดงขอกล่าวเข,ข้ามาสบายดีสบายดี